และจบลงด้วยความตายเป็นที่หมายขั้นสุดท้าย แต่เขาเหล่านั้น หาได้คำนึงถึงความจริงข้อนี้ไม่ มัวสารวนยื้อแย่งลาภผล และเบียดเบียนกัน โดยไม่ค่อยจะคำนึงถึงศีลธรรมใดๆทั้งสิ้น และแล้ว ทุกคน ก็ไปประชุมกันที่ชุมทางใหญ่ คือหลุมฝังศพ หรือมิฉะนั้น ก็ที่เชิงตะกอน ทรัพย์สมบัติ บุตร ภรรยา ซึ่งเขาเคยยื้อแย่งกัน ก็ล้วนแต่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลนี้แหละ พระศาสดา จึงทรงพร่ำสอน ให้มนุษย์ สั่งสมคุณงามความดี เพราะความดีความชั่วเท่านั้น ที่จะยังคงเหลือ ตรึงตราตรึงใจอยู่ในโลกนี้ และติดตามไป ในโลกหน้า ใครเล่า ในโลกนี้ จะรับรองได้ว่า แม้ผู้ที่อยู่ร่วมบ้านเรือนเดียวกัน ไม่เคยจากกันไปไหนเลยนั้น ในที่สุด จะไม่จากกันไป จะไม่ทอดทิ้งสรีระ ให้นอนนิ่ง ปราศจากความรู้สึก ในเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง ซึ่งแม้จะรักกันปานประหนึ่งจะกลืนกินกันไว้ แต่ก็ต้องจากกันไป อย่างแน่นอน ความจริงแห่งชีวิต ไม่ใช่จะมีแต่ในทางอัสสาทะ คือน่าพอใจเท่านั้น ชีวิต ย่อมมีทั้งในทางอาทีนวะ คือที่เป็นโทษ หรือไม่น่าพอใจอยู่ด้วย ใครจะประสบความน่าพอใจ ยั่งยืนเพียงไร ก็แล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ทำไว้ ว่าดีมากหรือชั่วมาก หรือสลับซับซ้อนกัน ส่งผลให้น่าพอใจบ้าง น่าเสียใจบ้าง ไม่มีที่สิ้นสุด ดูก่อนพราหมณ์ ดีแล้วที่ท่านตั้งใจว่า จะไม่ยืมอะไรของใคร แต่ข้อความที่ข้าพเจ้ากล่าวนั้น มีความหมายอยู่ว่า ร่างกายของท่านก็ดี ของข้าพเจ้าก็ดี หรือแม้ของภริยาของท่านก็ดี แม้ท่านหรือข้าพเจ้า จะนึกว่าเป็นของท่านหรือข้าพเจ้า แต่โดยที่แท้แล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับของที่ขอยืมเขาใช้ชั่วคราว อาจจะต้องส่งคืนเมื่อไหร่ก็ได้ และอย่างนาน ก็ไม่เกิน100 ปี ที่จะเกินไปบ้างก็น้อยนัก เราทุกคนเสมือนหนึ่ง ผู้ขอยืมร่างกายเขามาไว้ใช้ ทั้งมีข้อผูกพันที่จะต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่ ร่างกายนี้ จนกว่าจะส่งคืนเข้าไป แต่โดยปกติ ไม่มีใครยอมรับว่ายืมเข้ามา เพราะทุกคน ล้วนประกาศความเป็นเจ้าของกันทั้งสิ้น เมื่อยึดถือว่าเป็นเราและของเราอย่างแน่นแฟ้น ความวุ่นวายเดือดร้อนก็เกิดขึ้นตามส่วนแห่งความฝังใจนั้น เมื่อใด เราพากันยอมรับว่า ชีวิตร่างกายนี้ ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริงเลย เป็นเสมือนหนึ่ง ขอยืมเข้ามาเพียงชั่วขณะ แล้ว เมื่อนั้น ความกังวลห่วงใย ความยึดมั่นถือมั่น ความยึดถือต่างๆก็จะเบาบางลง เปิดโอกาสให้คิด ให้ไตร่ตรองอะไรอย่างอื่นได้บ้าง บัดนี้ข้าพเจ้าขอถามท่านว่า ท่านพอจะคิดได้บ้างหรือยังว่า ชีวิต ร่างกายของตัวท่านก็ดี ของภริยาท่านก็ดี มีลักษณะดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้หรือไม่ ชีวิต เหมือนดวงอาทิตย์ ไม่มีการหยุดอยู่กับที่ เพราะมีรุ่งอรุณแล้วก็สาย เที่ยง บ่าย แล้วก็เย็น จนลับไปโดยลำดับ ใครจะอ้อนวอนขอร้องให้คงอยู่ ย่อมเป็นไปไม่ได้ อีกในหนึ่ง ชีวิตเปรียบเหมือนอากาศ กระแสน้ำ หรือกองแกลบ ใครๆก็ไม่สามารถปลูกบ้านในอากาศ ในกระแสน้ำ หรือบนกองแกลบได้ฉันใด บุคคล ย่อมไม่ควรยึดถือมากเกินไป ในชีวิตฉันนั้น คนที่ดีแต่คิดในทางทุกข์ร้อน กระวนกระวาย ไม่รู้จักปลอบใจตนเองบ้างเลย ชื่อว่าข่มเหงตนเอง เป็นศัตรูของตนเอง เพราะเที่ยวคิดซอกแซก ให้กลายเป็นเรื่องที่น่าวิตกทุกข์ร้อนไปเสียหมด เมื่อคิดทุกข์เป็น ก็ควรที่จะคิดผ่อนคลายความทุกข์ให้เป็นด้วย ไม่เช่นนั้น ก็ไม่สมกับที่เป็นพุทธศาสนิกชน เพราะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความดับทุกข์ ดูก่อนมนุษย์ คน ย่อมเห็นแต่ความทุกข์ ความเดือดร้อนของตัวเอง นึกว่าคนอื่น ไม่มีใครทุกข์และเดือดร้อนเท่า แต่แท้ที่จริงแล้ว การหาคนที่มีความสุขนั้น เป็นการยากยิ่ง เพราะ แม้ในหมู่พ่อค้าใหญ่ ที่คนทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นเศรษฐีนั้น ก็มีเวลากลัดกลุ้ม กระวนกระวายมากกว่าเวลาที่จะมีความสุขทางใจ ทุกข์ใหญ่ของชาวโลก คนที่มีสิ่งใด ก็ย่อมรักมาก หลงยึดถือในสิ่งนั้น เมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไป ก็เกิดทุกข์ ยิ่งรักมาก หวงมากเท่าใด ก็ทุกข์เท่านั้น รักน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่รักเลย ก็ไม่มีทุกข์ ชีวิต คือการเดินทางไปสู่ความตาย วันหนึ่งที่ผ่านไป คือก้าวหนึ่ง ที่ตัวเราใกล้ความตายเข้าไป เมื่อความตายมาถึง ร่างกายนี้ ก็จะมีอันเป็นไปดังศพ ที่เธอเห็นอยู่นี้ ไม่มีความงาม ไม่มีความน่ารักน่าชม มีแต่สกปรกโสมม อันน่าขยะแขยง ศพที่นอนอยู่นั้น เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนอย่างเรา เราเองเมื่อตายไปแล้ว ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ ภายในกำหนด100 ปีเป็นอย่างช้า มนุษย์ ต้องต่อสู้ดิ้นรน ในที่อันแออัดยัดเยียด ต้องแย่งกันอยู่ แย่งกันทำมาหากิน ทางนี้ เพราะเขาติด ในสิ่งยั่วยวนอันไม่อาจจะผละมันไปได้ แรงงานที่เขาทุ่มลงไป เพื่อแลกกับความเพลิดเพลินในสิ่งยั่วยวนนั้น มันพอจะคุ้มกันหรือ ความสุขที่เขาได้รับประจำวัน มันพอจะสมดุลกับความทุกข์ทรมาน อันเขาจำทนอยู่นั้นหรือไม่ กำหนดไว้ในใจว่า ถ้าได้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วจะมีความสุข เมื่อได้เข้าจริงๆ เป็นเข้าจริงๆก็ไม่รู้จักพอ พวกเราส่วนใหญ่ ได้ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้า แล้วก็วิ่งไล่ตาม เมื่อไปถึงจุดนั้นแล้ว ก็ตั้งความสุขไว้เบื้องหน้าอีก วิ่งไล่ตามอีก มัวสารวนไขว่คว้า จนไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิตของคนนั้น ไม่ใช่ความเป็นใหญ่เป็นโต